สวัสดีครับ ผมโกวิทHiranyanurak นะครับ จากบริษัทโตอะอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีนะครับ การใช้ชุดประชุมรุ่น TS-D หนึ่งพัน นะครับ เป็นชุดประชุมดิจิตอลนะครับ ของบริษัทโตอะอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทย หรือตัวย่อ ที โอ เอ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ฟังก์ชันหน้าเครื่องกันดีกว่าครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ หลังจากเปิดเครื่องแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ก็จะโชว์ไฟขึ้นมาว่าอยู่ฟังก์ชันไหนนะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มนะครับ Conference Mode นะครับ ก็จะมี Standard Override นะครับ Voice Activate แล้วก็ Chairman Only นะครับ Standard นะครับ มันก็จะเป็นผลพวงไปรวมกับไมค์อ่าเป็น Max Mic Unit ด้วยนะครับ อันนี้กดเลือกได้นะครับ จะเอา Max Mic อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าหนึ่งนะครับ ก็คือประธานหนึ่งนะครับ ลูกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าสองก็ประธานหนึ่งนะครับ ใช้กับลูกสองตัวก็คือสามตัวนะครับ ถ้าแปดก็ประธานหนึ่งนะครับ แล้วก็ลูกอีกแปดตัวเป็นเก้าตัว แต่ในของ TSD พันเนี่ย ไอ้คำว่าหนึ่งเนี่ย ถ้าประธานมีสองตัวนะครับ ก็ใช้ได้ตัวลูกอีกหนึ่งตัวก็เป็นสามตัวเหมือนกันครับผมสำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับ เป็นฟังก์ชัน Override นะครับ ฟังก์ชัน Override ก็คือ เป็นการที่ประธานเปิดไมค์อยู่นะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ มีผู้ร่วมกดเข้ามาคนแรก ทดสอบทดสอบทดสอบ แต่คนที่สองกด ทดสอบทดสอบ ไฟคนแรกจะดับไปนะครับ เช็คเช็คเช็คไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน Override ฟังก์ชันต่อมาเป็นฟังก์ชัน Voice Activation นะครับ Voice Activation ก็คือการพูดปุ๊บไมค์จับเสียงนะครับ เช็คเช็คเช็คผมจะลองพูดตัวที่หนึ่งนะครับ กับตัวที่ห่างไป เช็ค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 สังเกตดูได้นะครับ ผมไม่ต้องกดปุ่มอะไรทั้งสิ้นนะครับ ฟังก์ชันต่อมา Chairman Only นะครับ Chairman Only คือใช้ได้แค่ Chairman ตัวเดียว ทดสอบทดสอบทดสอบเช็ค one two one two ตัวอื่นไม่สามารถที่จะกดได้นะครับ เช็ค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  โอเค ปุ่มต่อมา Max Mic Unit นะครับ Max Mic Unit อย่างที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้วว่า กดที่เลขหนึ่งนะครับ ใช้ประธานได้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวลูกหนึ่งนะครับ กดไปที่เลขสองประธานหนึ่งนะครับ ตัวลูกสองตัวนะครับ กดไปที่เลขแปดประธานหนึ่งนะครับ ตัวลูกแปดตัวนะครับ ฟังก์ชัน Auto Off ใช้ก็ต่อเมื่อเราเปิดไว้นะครับ ถ้าไม่มีการประชุมไมค์ก็จะดับครับผม ตัวต่อมา Mic Volume เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ทดสอบ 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 อันนี้เพิ่มขึ้น ทดสอบ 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 จนปิดนะครับ อันนี้คือฟังก์ชันของ Mic Volume นะครับ ก็จะมีด้านลดกับด้านเพิ่มนะครับ ฟังก์ชันตัวต่อมาจะเป็น Test Connection นะครับ เขาจะเขียนไว้เลยว่า Hold three sec นะฮะ Hold three sec ก็คือกดค้างไว้ สาม วินาทีนะครับ ฟังก์ชัน test ไฟก็จะติดขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟที่เราต่อชุดประชุมพ่วงๆกันไป ก็จะติดขึ้นมานะครับ ถ้าติดไม่ครบแสดงว่าอาจจะมีการ connection ที่ไม่สมบูรณ์ครับผม ถ้าเกิดเราจะกดฟังก์ชันนี้เราก็กดค้างไว้ สาม วิเช่นเดียวกัน ไฟก็จะดับลงครับ ปุ่มต่อมานะครับ เป็นปุ่ม testing lock นะครับ มีไว้เพื่อในการใช้ประชุม แล้วเราไม่อยากให้ใครมีใครไปกดปุ่มต่างๆเหล่านี้ เราจะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ อันนี้ผมเขาเขียนเช่นกัน hold three sec ก็คือกดปุ่มค้างไว้ สาม วินาทีนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมา ปุ่มเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะกดได้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะกดได้เลยนะครับนะครับ ไม่สามารถที่จะกดได้นะครับ ยกเว้นในส่วนของ recording นะครับ recording ตรงไหนที่เป็นความลับเราก็อาจจะปลด record นะครับ ตรงไหนที่เราอยากจะบันทึกเราก็กด record ไว้นะครับ ก็ยังทำได้อยู่ในฟังก์ชันของตัว setting lock นะครับ เรากด stop ก็คือไม่มีการบันทึกครับ แล้วก็ power นะครับ ยังเปิดปิดได้ปกตินะครับ ถ้ากด set อ่า setting lock ไว้นะครับ เช่นกัน ถ้าเราอยากมีการปรับแต่ง เรากดค้างไว้ สาม วินาทีเหมือนเดิมนะครับ ไฟก็จะหายไปนะครับผม ในส่วนของปุ่มต่อมาก็คือ Headphone Volume Headphone Volume เวลาเราใช้ช่อง Headphone นะครับ เป็น mini jack เข้าไปนะครับ ก็จะมีการบวกการลบเพื่อการฟังใน Headphone ที่ชัดเจนนะครับ ตัวต่อมาเป็นฟังก์ชัน Recording นะครับ Recording ก็จะมีในส่วนของ ยู เอส บี กับ Internal ตอนนี้ติดอยู่ใน Internal เพราะผมยังไม่เสียบ ยู เอส บี นะครับ ถ้าเราเสียบ ยู เอส บี จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไฟจะขึ้น Access นะครับ ยู เอส บี จะทำงานนะครับ ไฟปรับจาก Internal มาเป็น ยู เอส บี ถ้าเราดึง ยู เอส บี ออก จะขึ้น Access เหมือนกัน แล้วก็กลับมาที่ Internal นะครับสำหรับ Internal Memory ในตัวหนึ่งกิกนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Max สุดได้ สามสิบสองกิกครับ ต่อมาวิธีการเชื่อมต่อนะครับ ของรุ่น TS-D หนึ่งพัน นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูทางด้านหลังนะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง ฟังก์ชันทางด้านหลังก็จะมีนะครับเป็น power นะครับ ใช้ไฟ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ สองจุดห้า แอมป์ max นะครับ อย่าใช้เกินกว่านี้นะครับสองพยายามใช้ในส่วนที่ให้พอดีนะครับ ก็คือ สองจุดห้า นะครับ Mic Unit ตัวนี้สามารถต่อได้ออก สอง Line Out นะครับ ก็จะมี Line Out หนึ่ง Line Out สอง นะครับ Sub Control Unit ช่องนี้มีไว้เพื่อต่อขยายชุดประชุมเพิ่ม ตัวนี้ผมลืมบอกไปว่าช่องหนึ่งได้ตัวไมค์เนี่ย สิบหก ชุด ช่องสองอีก สิบหก ชุด เป็น สามสิบสอง ชุด อยากได้เพิ่มมากกว่านี้ต่อ Sub Control Unit เข้าไปก็จะเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ตัว พี ซี พี ซี ไว้ทำอะไร ช่อง พี ซี ไว้สำหรับการเข้าไป setting ค่าต่างๆในเครื่องนะครับ เราสามารถเซตผ่าน พี ซี ก็ได้หรือ manual ก็ได้นะครับ Record Out ดึงไปบันทึกนะครับ แต่ว่าในเครื่องเนี่ยเรามีในส่วนของการบันทึกอยู่แล้วก็คือ Recording Line Out ดึงไปเพื่อการไปเข้า mix นะครับ ขยายเสียงต่างๆนะครับ Equalizer จะมีในส่วนของ Send out ออกแล้วก็ Return เพื่อการปรับแต่งเสียงไมค์ประชุมนะครับ Send ก็คือการส่งออก Return ก็คือการนำเข้านะครับ Video Conference เราสามารถดึง line out จากคอมพิวเตอร์มาเข้าฟังก์ชัน Video Conference ได้นะครับ ก็จะมี in out เหมือนกันนะครับ ข้างหลังยังจะมีไมค์ in เข้ามาเผื่อไว้จะต่อไมค์ไร้สาย หรือว่าเป็นไมค์สายเข้ามาได้อีกนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันหลังเครื่องก็ประมาณนี้ครับผม วิธีการต่อนะครับ เราใช้หัวเป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็สายเราจะใช้ แคท ไฟว์ หรือ แคท ซิก ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสายให้ดูนะครับ อันนี้คือ เป็นหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ ผมจะมาต่อในส่วนของวิธีการดึงก้านไมค์นะครับ ก้านไมค์สามารถดึงออกได้นะครับ โดยการกดปุ่มทางด้านบนนะครับ แล้วก็ดึงก้านไมค์ออกนะครับ วิธีการนำเข้าเช่นเดียวกันนะครับ ดูพินให้ตรงนะครับ กดล็อกครับ ในการต่อลูป ในการต่อลูปของไมค์นะครับ จากไมค์ตัวที่หนึ่งไปไมค์ตัวที่สองนะครับ เราจะต่อเป็นลูปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ข้างในนะครับ มันจะมีด้าน in และ out แต่ตรงนี้ฝั่งไหน in ฝั่งไหน out ก็ได้นะครับสำหรับตัวไมค์ที่จะต่อลูปไปเรื่อยๆนะครับนี่ผมเปิดให้ดูนะครับ อันนี้เห็นไหมฮะ มี in กับ out แต่เราต่อทั้งสองช่อง เพราะว่าจากตัวแรกเนี่ยออกมาช่องเดียว นี่นะครับ ตัวที่สามเหมือนกันนะครับ ตัวที่สามเหมือนกันนะครับ วิธีการนะครับ หลังจากเราเชื่อมต่อในครั้งแรกแล้วนะครับ เราก็ต้องมาแจก ไอ พี ให้เครื่องนะครับ โดยการกดปุ่ม power กับ test connection ค้างไว้นะครับ หลังจากกดค้างไว้นะครับ ไฟทุกตัวจะต้องกระพริบทุกตัวนะครับ พอกดค้างไว้เสร็จปุ๊บ ไฟต้องกระพริบนะครับ ถึงเป็นการแจก ไอ พี สำเร็จ ถ้าตัวไหนนะครับ ไม่มีไฟกระพริบ ให้เรามาดูที่การเชื่อมต่อสายนะครับ ว่าสายเราเสียบแน่นหรือยัง มันอาจจะขาดตรงกลาง คือตัวต่อไปจะไม่ติดเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ายังไง ผมปลดสายตัวนี้ออกนะครับ นะครับ เป็นแยกออกมาตัวเดียวนะครับ ผมกด Test Connection ค้างนะครับ ไฟก็จะกระพริบแค่สองตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ติดนะครับ ผมจะลองดูว่าปลดตัวแรกนะครับ ในขณะที่ผมเชื่อมต่อสายเข้าไปนะครับ สองตัวนี้จะติดไหม ครับ เสียบสายเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ผม จะลองกดดูเพราะว่า เส้นนี้นะครับ มาจากตัวเครื่องนะครับ เส้นนี้มาจากตัวเครื่อง ส่วนเส้นนี้ จะลูปนะครับ จะลูป สักครู่นะครับ เส้นนี้มาจากตัวเครื่องนะครับ อันนี้จะเข้าตัวนี้ผมถอดได้ถอดออกแล้วนะครับ ผมได้ถอดมันออกแล้ว นะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ <coughs> ทีนี้ผมจะเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็กด test connection เห็นไหมฮะ ติดแต่ของตัวนี้จะไม่ติด อย่างที่ผมแจ้งไว้ว่า หากตัวไหนการ connection ไม่ดีนะครับ ให้ทำการแจก ไอ พี แล้วก็ดูที่สายเบื้องต้นดูที่สายก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าสายยังไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วไปแจก ไอ พี การ connection ก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ ยังไงพยายามเสียบสายให้แน่น พอแน่นเสร็จแล้วปุ๊บกด แจก ไอ พี นะครับ โดยการ เหมือนเดิมครับ กดปุ่ม power กับ test connection ค้างไว้นะครับ วิธีการกดผมจะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำให้เครื่องปิดก่อนนะครับ หลังจากเครื่องปิดปุ๊บ กดปุ่ม power กับ test connection ค้างไว้ นะสักประมาณสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากคุณกดปุ่ม power กับ test connection ค้างไว้นะครับ ไมค์นะครับ ก็จะต้องมีการกระพริบทุกตัวนะครับ เป็นการแจก ไอ พี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเชื่อมต่อสาย ให้แน่นหนาก่อนแล้วทำการแจก ไอ พี ให้กับ address ของชุดประชุมแต่ละตัว นะครับสำหรับ วันนี้นะครับ ผม ก็ แนะนำวิธีการทำงานนะครับ การเชื่อมต่อ ของ ชุดประชุมโตอะรุ่น TS-D หนึ่งพัน เป็นที่เรียบร้อยยังไงขอบพระคุณทุกท่านครับ